สวัสดีครับ เรามาต่อกับ exponential mechanism นะครับ เดี๋ยวเราจะพิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพของมันนะครับ ประสิทธิภาพก็คือขอทบทวนนิดนึงนะครับ ในเคสของ exponential mechanism เนี่ยเรามี database นะครับ แล้วก็มี ผลลัพธ์บางอย่างนะครับใน set R ครับ นี่คือผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับ คือเรามี database เราอยากได้ result ที่อยู่ใน set R นะครับ เป็น range R นะครับ โดยเราจะเลือกเป้าหมายในการเลือก result เนี่ยเป็นไปตาม ขึ้นกับ utility u นะครับ เห็นไหมครับก็คือถ้า u เยอะ u เนี่ยจะบอกว่า u นะครับ ดูว่า database เป็นอะไรนะครับ แล้วก็ result เป็นอะไร แล้วก็จะมี out มี utility หรือผลลัพธ์มูลค่าอะไรต่างๆ ที่เราได้เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ เป้าหมายหลักของเราก็คือเราต้องการจะเราอยากได้ฟังก์ชัน f นะครับ f ที่รับ x นะครับ ก็คือต้องการจะตอบ เท่ากับ argmax ของ r นะครับ u x r นี่คือเป้าหมายของเรานะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าตัวexponential mechanism เนี่ยไม่ได้คืนตัวนี้ให้เรานะครับ มันก็พยายามมันจะสุ่มของคืนมาให้นะครับ แต่ว่า ของที่สุ่มเนี่ยก็จะมีการกระจายแบบ ขึ้นกับutility นะครับ ก็คือเราจะสุ่ม result มาให้จาก range แต่ว่าการกระจายของมันเนี่ยก็คือแปรผันตรงกับ utility ยกกับเป็น exponential ของ utility นะครับ โดย เราจะพิจารณา sensitivity ของ u นะครับ อันนี้คือทบทวนให้นะครับ ก็คือเราก็จะให้ delta u นะครับ เท่ากับ ก็คือ max เหมือนเดิมนะครับ database 2 ตัวนะครับ ที่ติดกันนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น range ตัวไหนนะครับ max r นะครับ อันนี้ก็คือผลต่างของ uxr ลบ uyr นะครับ เรานิยามนี้ว่าเป็นsensitivity ของutility นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็น result ไหนนะครับ ผลต่างระหว่าง database 2 ตัวที่ติดกันก็จะไม่เกินค่า ux นะครับ ตัว exponential mechanism นะครับ ถ้าทบทวนนะครับ exponential mechanism นะครับ จะหยิบนะครับ สุ่มนะครับ สุ่ม r นะครับ ตาม ด้วยความน่าจะเป็น แบบที่ แปรผัน ตรงกับนะครับ แปรผันตรงกับนะครับEXP ของ epsilon คูณกับ uxr ครับ หารด้วย2 delta u นะครับก็คือถ้า sensitivity มันเยอะนะครับ เราก็ตัวหารก็เยอะนะครับ ถ้า sensitivity น้อยตัวหารก็น้อยนะครับ เพราะตัวหารเยอะแปลว่ามันก็จะ ตัว xp มันก็จะกระจายใกล้เคียงกันมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้โอเค เราพิสูจน์ไปแล้วนะครับว่าอันนี้เป็นepsilon differential private นะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าประสิทธิภาพของมันเป็นยังไงนะครับ นั่นก็คือ เราอยากรู้ว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะครับ เทียบกับคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ เป็นอะไรนะครับ ก็ขอนิยามคำตอบที่ดีที่สุดก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ประสิทธิภาพนะครับ เราก็ให้นะครับ opt ของ ux นะครับ เท่ากับ max over r นะครับ uxr นะครับ อันนี้คือคำตอบที่ดีที่สุดที่เป็นไปได้นะครับ โอเค ทีนี้ มันก็อาจจะมี result หลายอันที่มีคำตอบเท่ากับอันนี้นะครับ ผมก็ เรียกมาเป็นอันนี้ก่อนแล้วนะครับ ผมว่านิยาม r r opt นะครับ เท่ากับ เซตของเอา result ทั้งหมดนะครับ ที่ r u x r นะครับ เท่ากับ opt ของ ux อันนี้คือเซตของคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ ทีนี้ เราอยากรู้ว่าความน่าจะเป็นที่เราได้ผลลัพธ์แย่กว่า opt เยอะๆเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็มี theorem นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่บาวเข้าไปแล้วกันนะครับ theorem แต่ theorem จะหน้าตาแบบนี้นะครับ โอเค ให้ ความน่าจะเป็นที่นะครับ ความน่าจะเป็นที่ตัว utility นะครับ utility ของ x นะครับ given exponential mechanism นะครับของ x u นะครับ แล้วก็ epsilon เนี่ยนะครับ จะน้อยกว่าเท่ากับ opt ของ ux นะครับ ลบด้วยอะไรสักค่าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เรามาเติมนะครับ ก็จะ ไม่เกินค่าอะไรสักค่าหนึ่งนะครับ e ยกกำลังลบอะไรสักค่าหนึ่งโอเคไหมฮะ อันนี้ก็คือเพราะนั้นเทอมตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นadditive error นะครับ คือน้อยกว่านี่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นexponential ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูครับว่าเราจะพิสูจน์ยังไง แล้วเดี๋ยวบาวตรงนี้เราจะค่อยๆ งอกออกมาจากสิ่งที่เราพิสูจน์กันนะครับ โอเคนะครับ ก็ proof ครับ ไอเดียของการพูฟเนี่ยจริงๆน่าสนใจครับ เพราะว่าเป็นเครื่องมือที่เป็นเทคนิคที่มีการใช้ในการพิสูจน์เรื่องอื่นๆ เช่น พิสูจน์ประสิทธิภาพของเทคนิคที่เรียกว่า multiplicative weight update นะครับ multiplicative weight update นะครับ ซึ่งถ้าใครอ่านเจอเคยอ่านเรื่องนี้มาก่อน พอเจอตรงนี้ก็จะค่อนข้างอ๋อเหมือนกันนี่โอเคนะฮะ โอเค เรามาดูนิดนึงก่อนครับ เนื่องจาก พิจารณานะครับ เราสมมุติว่า r finite ก่อนนะครับ สมมุติว่า นะครับ finite ถ้า infinite นี่ปุ๊บอันนี้เราจะใช้ไม่ได้นะครับโอเค สมมติว่า r finite นะครับ เราก็พิจารณา พิจารณา r ที่อยู่ใน R ที่อยู่ใน R opt นะครับ เนื่องจาก R ที่อยู่ใน R opt เนี่ยนะครับตัว weight ของมันนะครับเดี๋ยวเราทบทวนนิดนึงแล้วกันนะครับ พิจารณา R ใดๆก่อนแล้วกันนะครับ ความน่าจะเป็นที่ สุ่ม ได้ R นะครับ คือ ถ้าเราจำได้นะครับ มันก็คือexp นะครับ ux r นะครับ epsilon นะครับแล้วก็ส่วน2 delta u นะครับ หาร normalization ทั้งหมดก็คือ sum ของ r prime ทั้งหมด นะครับของ exp epsilon ux r prime หารด้วย2 delta u อันนี้คือสิ่งที่ เราจะหยิบได้ r นะครับ ทีนี้ลองดูใหม่นะครับ เราต้องการจะเรามองตัวนี้ว่าเป็น weight นะครับ เป็น weight ของการสุ่มได้ r เนาะอันนี้นะครับ ส่วนข้างล่างเป็น weight รวมทั้งหมดนะครับ โอเค เราต้องการจะบาวนะครับ weight รวมของ คนที่อยู่ในเซตของ R ที่มันไม่ค่อยดีนะครับ เทียบกับเซตของ คนที่อยู่ในเซตของ อะไรนะ R ที่มันดีนะครับ ก็คือตัวที่ weight สูงๆนะครับ โอเคไหมฮะ ทีนี้ถ้า พิจารณา สมมติว่ามองตรงนี้เป็น normalization factor ไปก่อน สังเกตว่าความน่าจะเป็นที่เราจะหยิบได้ action ใดๆเนี่ยแปรผันตรงกับexponential ของไอ้ค่านี้เนาะโอเค ทีนี้ถ้า เรามาดูความน่าจะเป็นที่เราต้องการจะพิสูจน์นะฮะนี่ความน่าจะเป็นที่เราจะหล่นตรงนี้ แปลว่าเราได้ ค่า objective ของเราเนี่ยน้อยกว่า opt ลบอะไรสักค่าหนึ่งใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นที่เราจะสุ่มได้ของอันนั้นก็จะลดลงกว่า opt ด้วยนะครับ เราลองมาดูแล้วกันนะครับ โอเคพิจารณา R นะครับที่ u x r นะครับน้อยกว่าเท่ากับ opt ux ลบ c แล้วกันลบ c ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆคลี่ออกมานะครับ ถ้าอันนี้เท่ากับ opt ลบ c นะครับ แปลว่าอัตราตัว อะไรนะความน่าจะเป็นที่จะหยิบนะครับ ที่จะหยิบ ผมเรียกตัวล่างนี้ก่อนแล้วกันครับตัวล่างเรียกว่า z แล้วกันนะครับ เป็น normalization factor ไปก่อนนะครับ ได้ r คือ ก็คือ exp epsilon u xr นะครับ หารด้วย2 delta u ใช่ไหมฮะซึ่ง อันนี้ส่วน z นะครับ อันนี้ก็จะเท่ากับ ก็จะไม่เกิน exp นะครับ epsilon u เดี๋ยวครับผมแทนค่าไปเลยเนาะ epsilon คูณกับ opt ux ลบ c หารด้วย2 delta u นะครับส่วน z นะครับซึ่งจะเท่ากับ เดี๋ยวสังเกตว่าเรามีไอเทอม opt u ตัวนี้อยู่นะครับ opt u นี้ ซึ่งถ้าเรามองว่าเราหยิบตัวที่อยู่ใน opt นะครับ ความน่าจะเป็นก็จะมีแค่เทอมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะแยกกระจายเทอมตรงนี้ออกมานิดนึงนะครับ เห็นถ้ามันลบกันอยู่เราก็จะคลี่มันออกมาเลยนะครับ ก็จะได้เป็นexp epsilon of u นะครับ x ส่วน2 delta u อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็คูณด้วย exp นะครับ อันนี้ลบ c ใช่ไหมก็เป็นลบ epsilon c ส่วน2 delta u นะครับอันนี้ ได้เทอมนี้ออกมานะครับ ก็จำเทอมนี้ไว้ก่อนนะครับ จำเทอมนี้ไว้ก่อนนะครับ เทอมหน้านี้ก็จะเดี๋ยวก็จะมีผลนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะฮะ แต่สังเกตว่าเรามี ค่าสักค่าหนึ่งนะครับ เป็นอันนี้จะเป็น weight เรียกว่าเป็น weight ของตัว opt นะครับ อันนี้ weight ที่ของตัวที่ไม่ดีของเราที่มันแย่น้อยกว่า opt กี่เท่าอะไรก็ว่าไปติดลบนะครับ ประมาณนี้โอเค ทีนี้เราจะมาหาความน่าจะเป็นที่เราจะหยิบได้ r ที่มี opt เป็นประมาณนี้นะครับ น้อยกว่านี้นะครับ นั้น ความน่าจะเป็นที่เราจะหาที่หยิบได้ตรงนี้ก็คือ ขึ้นกับ มี z ด้วยนะครับขอโทษครับ z อันนี้คือข้างบนนะครับ นี้เรามาบาว z ก่อนนะครับ z เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ z เป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องหาร z ด้วยเนาะอันนี้เป็นความน่าจะเป็น อันนี้1ตัวด้วยนะฮะ นี้ z เป็นเท่าไหร่นะครับ เราจะบาวหา lower bound ของ z ของ z นะครับ ทีนี้lower bound ของ z เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ สังเกตว่า ถ้าเราดูว่า สมาชิก z เนี่ยเป็น weight รวมทั้งหมดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเอา weight ของใครสักคนมา มันก็เป็น bound ก็เป็นอย่างน้อย z แล้วนะครับ เรารู้ว่า z เนี่ยมากกว่าเท่ากับนะครับ มากกว่าเท่ากับ แน่นอนในเซตของ z เนี่ยมันเป็นผลรวมของทุกๆ r ใช่ไหมมันก็ต้องมีรวม r ที่อยู่ใน r opt ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ใน opt นะครับ weight ที่มารวมตรงนี้ก็คือ weight ที่ขึ้นกับค่า opt นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีตัวอยู่ใน r opt กี่ตัวนะครับ ผม sum ตรงนี้แล้วกันนะครับ มากกว่า r prime ที่อยู่ใน r opt ตามที่เรานิยามข้างบนนะ r opt คือ r ที่ได้ค่า opt นะครับ ประมาณนี้นะครับ คูณกับ ของ exp ของ opt นะครับ weight ของ opt ux หาร2 delta u อ่ะ อันนี้เป็น lower bound คือมากกว่าค่านี้นะครับ เพราะฉะนั้น r 1 1นะครับ ที่ค่าน้อยกว่า c โอกาสที่ได้เป็นเท่านี้ แต่ว่ามีหาร z แต่ z เป็นอย่างน้อยเท่ากับอันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เท่ากับขนาดของ r opt คูณกับ exp e opt ux ส่วน2 delta u สังเกตว่าถ้าเราดูนะครับ เทอมนี้กับเทอมนี้นี่มันเทอมเดียวกันนี่หว่านะครับ ใช่ไหมฮะเทอมเดียวกัน โอเค อ่ะ เหลือแต่เราจะเอามา plug in แล้วนะครับ นี่เราจะมา plug in นะครับ ก็ให้เราให้ R prime นะครับ เป็น subset ของ R that R อยู่ใน R prime นะครับ if and only if นะครับ u x r เนี่ยนะครับ น้อยกว่าเท่ากับ opt ux ลบ c ใหญ่ลบ c นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ได้ว่าความน่าจะเป็น ป๊อปที่เราจะได้u นะครับ ของ x ของ mechanism นะครับ ux อะไรนะ u epsilon เนี่ยนะครับ น้อยกว่าเท่ากับ opt ux ลบ c เนี่ยนะครับ ก็คือเท่ากับ ป๊อปที่mechanism มันคืน นะครับ x u epsilon นะครับ คืนตัวอยู่ใน r prime มานะครับ คืนตัวที่อยู่ใน r prime มา แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่า r prime มีกี่ตัวนะครับ แต่แต่ละตัวเนี่ยโอกาสที่เราจะหยิบเนี่ยมัน เราไม่รู้ว่ามีตัวที่อยู่ใน R prime กี่ตัวเรารู้ว่าโอกาสที่หยิบแต่ละตัวเนี่ยมันเท่ากับอันนี้นะครับเท่ากับนี้เพราะฉะนั้น เราก็รู้ว่าอันนี้เนี่ยเท่ากับ นะครับแต่ละตัวมีโอกาสหยิบเท่าๆกันเพราะเราสุ่มแบบหยิบๆนะครับเราจะได้ว่าเท่ากับ นั่นความน่าจะเป็นที่เราหยิบได้เนี่ยเท่ากับขนาดของเซต R prime นะครับ คูณกับ exp ของลอกข้างบนมาเลยนะครับก็คืออันนี้นะครับ exp อันนี้ epsilon of ux หารด้วย2 delta u นะครับคูณกับ exp ของลบ epsilon c ส่วน2 delta u นะครับอันนี้คือความน่าจะเป็นแล้วก็มี r prime ตัวหารด้วย z นะครับ อันนี้น้อยกว่า อันนี้เพราะว่า r ทุกตัวมันน้อยกว่านี้นะครับ แต่ละตัวมากสุดก็คือมีป๊อปเท่านี้นะครับ ทีนี้เนื่องจากเรามี lower bound ของ z นะครับตัวหารลดลงค่าก็จะมากขึ้นด้วยนะครับเราก็เลยได้ว่าอันนี้เท่ากับ แทน lower bound เมื่อกี้เข้าไปนะครับ หาร exp epsilon of ux ส่วน2 delta u นะครับคูณ exp ลบ epsilon c ส่วน2 delta u หารด้วย z ก็คือเพราะนั้น z มากกว่าเท่ากับ r off ขนาดของ r off นะครับ ไม่มี prime นะครับโทษครับ r off คูณกับ exp epsilon of ux ส่วน2 delta u อ่ะเท่ากับอันนี้นะครับ ก็สังเกตว่าอันนี้ตัดกันเนาะเทอมเดียวกันชึบชึบ เราก็เลยได้ว่าอันนี้เท่ากับ r prime ส่วน r off คูณด้วย exp epsilon c ลบ epsilon c ส่วน2 delta u โอเค นะครับแล้วยังไงต่อ นะครับ เราก็มาจัดเทอมกันนิดนึงนะครับมาจัดเทอมนิดนึงแต่ว่าเทอมเราได้แล้วเราเหลือว่าต้องเลือกค่า c ที่ดีๆนะครับค่า c ก็คือจะเป็นอัตราส่วนที่เราจะมาใส่ตรงนี้นะครับ ถ้าเลือก c ให้มันดีพอเทอมตรงนี้ก็จะค่อนข้างสวยงามนิดนึงนะครับโอเคไหมฮะ โอเค เราจะเลือกค่า c ให้มัน ดูสวยงามนิดนึงนะครับ สังเกตว่า c เนี่ยนะครับ มันอยู่ในเทอมที่คูณอยู่กันกับ ตัวนี้นะครับ c นี่มันคูณอยู่กับตัวนี้ ถ้าเราอยากได้ค่านี้ออกมาสวยๆ c มันก็จะต้องมีค่าเป็น2 delta u ส่วน epsilon นะครับ สักส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะมายุ่งกับ log ตรงนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เพราะมันจะมีเทอมนี้บวกอยู่นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราดูดีๆนะครับ ผมจะเขียนตรงนี้ให้มันชัดเจนนิดนึงนะครับ อันนี้มันจะกลายเป็นเดี๋ยวโทษครับ อันนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเท่ากับ เนื่องจากมันคูณกันอยู่ใช่ไหมฮะ ผมก็จะแปลงเป็นไปบวกอยู่ข้างในเนาะ เดี๋ยวนะครับ โอเค ก็กลายเป็น exp ของเล็บใหญ่นิดนึงนะครับ ก็เป็นepsilon ลบ epsilon c ส่วน2 delta u นะครับ แล้วก็บวก ด้วย log ของเทอมนี้นะครับ ได้เทอมนี้ออกมานะครับ อันนี้ความได้เป็นที่เราต้องการจะได้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยสวยมากเนาะ ทีนี้เราอยากได้เทอมหลังเนี่ยนะครับ ให้มันสวยๆนิดนึงเทอมนี้นะครับ คือเราอยากได้เทอมนี้เนี่ยมันเป็นลบ t นะครับ จะได้พูดง่ายเนาะ อันนี้ไม่เกินลบ t นะครับ ถ้านี้ไม่เกินลบ t เนี่ย เราแทนค่าไปแทนค่ามาเราจะได้ว่า c เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือไม่เกินลบ t ก็แทนค่าไปแทนค่ามาเราจะได้ว่า c เนี่ยนะครับ ก็เท่ากับ อะไรนะ c ก็เท่ากับ2 delta u epsilon นะครับ คูณด้วย log ของ r ส่วนด้วย r off แล้วก็บวก t ปลักกลับเข้าไปนะครับ จะได้ค่าที่เราต้องการออกมาเลยนะครับ เพราะว่า ลบกันไปลบกันมานะครับ ก็จะได้อันนี้ออกมาเลยนะครับ เนี่ยเพราะว่าลองแทนดูนะครับ แทนเข้าไปปุ๊บมันก็จะลบลบ อันนี้ก็ติดลบตัดไปกลายเป็นลบนะครับ เหลือลบ t ออกมานะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าให้ c เท่ากับนี้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ไอ้เทอมนี้นะครับ ข้างบนจะเท่ากับ จะไม่เกิน e กำลังลบ t นะครับ ตัว lemma เราก็เลยไอ้ก้อนนี้นะครับ เราก็ไป plug in ที่ lemma ข้างบนนะครับ โอเค ก็กลายเป็น ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรนะ2 delta u นะครับ ส่วน epsilon แล้วก็ log ln ของขนาดของ r ส่วนขนาดของ r opt นะครับ แล้วก็บวก t ไม่เกิน e ยกกำลังลบ t นะครับ ก็ จะได้บาว ตามต้องการ นะครับ จบนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็คือสังเกตว่าถ้าเราดู แล้วเนี่ยอันนี้เป็น additive error นะครับ ทีนี้ additive error เนี่ย แน่นอนมีแปรผันตรงตามตัว ค่าที่ขึ้นกับ exponential อีกอันนี้คือจำนวน result ทั้งหมดที่เป็นไปได้หารด้วย result ที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็บวก t t นี่คือสังเกตว่าไอ้เทอมนี้มันคู่กันอยู่นะครับ กับเทอมนี้นะครับ กับเทอมนี้นะครับ มันคู่กันอยู่นะครับ ก็คือ กี่เท่าของตัวนี้นะครับอันเทอมนี้คงที่นะครับ คุณเพิ่ม t เท่าไหร่นะครับ เพิ่ม t เท่าไหร่ปุ๊บอันนี้ก็จะลดไปเป็น exponential นะครับ ส่วน dependency ระหว่างจำนวน hypothesis ที่แย่นะครับ หารด้วย hypothesis ทั้งหมดก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้ r prime เนาะ แต่ r prime เราไม่รู้ครับ ยังไงก็ไม่เกิน r นะครับ เราก็ปัดเป็นไม่เกิน r ไปเลยเพื่อความง่ายนะครับ ปัดตรงนี้แล้วกันนะครับ นะฮะโอเค เราก็ได้บาวของเรามาแล้วนะครับ ทีนี้บาวนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะแต่ว่า มันสามารถปัดเพิ่มเติมได้อีกนิดนึงนะครับ ก็คือถ้า เนื่องจากเราทราบว่า ยังไงต้องมี r opt อย่างน้อย1ตัวเนาะ เทอมนี้ก็จะปัดมาเป็นฟอร์มมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า corollary ด้านล่างนะครับ แล้วความน่าจะเป็นที่U x ของผลลัพธ์จาก mechanism นะครับ xu นะครับ ไม่เกิน opt ux ลบด้วย2 delta u ส่วน epsilon นะครับ คูณ ด้วย log ของ r นะครับ บวก t นะครับ ก็จะไม่เกินe ยกกำลังลบ t ก็อยู่ในฟอร์มที่ง่ายขึ้นนิดนึงนะครับ สังเกตว่าเรามี error แน่ ๆ อยู่แล้วนะครับ มี error อยู่แล้วเท่านี้นะครับ scale error นี่คือ2 delta u ส่วน epsilon นะครับ แต่เรามี log r มาแล้วติดอยู่ก่อนเสร็จแล้วเราอยากได้ความเข้มเท่าไหร่ก็บวก t เข้าไปนะครับ ก็จะปรับ error ไปตามนั้นนะครับ โอเคนะก็สำหรับเลคเชอร์นี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ ก็คิดว่าเป็นการพิสูจน์ประสิทธิภาพของตัว exponential mechanism นะครับ สังเกตว่าผลลัพธ์ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ มันเราเสียแค่ additive error เท่านั้นเองนะครับ ก็คือถ้า opt มันดีมากๆนะครับ ก็ additive error ก็น่าจะโอเคนะครับ additive error ซึ่งแปรผันตรงกับ 1 คือนะครับ ขนาดของresult set นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือค่าที่ขึ้นกับสเกลของตัวกำลังของ exponential ซึ่งขึ้นกับ sensitivity ของตัว utility function นะครับ กับ epsilon ก็คือ privacy loss ที่เราต้องการจะรับประกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ ค่อนข้างเทคนิคนิดนึง โอเคครับ ขอบคุณครับ